ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไก่ พามากินข้าวครับพี่น้อง ฟ้าวกินข้าวกินน้ำ ไปเซ่ไปสั้นครับ มื้อนี้แนวกินพี่น้อง อันนี้ผัดอิหยังเกาะ ลาบปลาตองกายครับลาบปลาตองกายทอด ยายไผ่เสียบักกะแลงแล้วเฮ็ด อันนี้ต้มปลาแซลมอนครับ หาปลาเซ่ได้กินปลาแซลมอนพี่น้อง หาปลาเซ่ได้กินปลาแซลมอนจักแนวใดเนาะครับเนาะ บ่มีหยังครับแนวกินซ้ำนี่แหละครับแนวกินเบาไก่ แตงหน่อยหนึงนี่แม่เราไปเก็บมาพอได้ปนเจ้าน้อยเราสิปนกินครับยายไผ่บักกะเสือบักกะแดงเราสิปนกินครับ
เราแกล้งขาดบอกเขาในเขาของจันของจัก
เราสิปนกิน เห็ดไข่ของเรา นี่ครับเบาไก่ได้ปลากดตัวหนึ่งมื้อนี้ กดยักษ์ตัวหนึ่ง กดใหญ่ตัวหนึ่งครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องมันจะขีดจะกิโล ไปสั่งเบิ่งเฮา ขั่วเบาไก่ได้ครับในหกหก คนเดแลดำๆกำๆนี่แหละครับ เท่าไหร่เนี่ย ห้าหกเจ็ดแปด ปรากฏตัวนี้แปดขีดนะครับ แปดขีด ต้มยำบ่พี่น้อง ต้มยำหรือต้มสมฮะ
ต้มใส่บักกระดัน
ต้ม ต้มใส่บักกะดันบ่สู่พี่สู่น้องเฮากิน ต้มใส่บักกะดันบ่นอสู่พี่สู่น้องเฮากิน จังสิแซ่บครับมันกินข้าวนำบ่าวไก่เด้อครับพี่น้องเฮา มื้อหน้ายังสิ ต้ม สู่พี่สู่น้องกินครับมื้อนี้ได้ ต้มปลาแซลมอนครับอันนี้คางมันครับ น้องนุ่งลูกหลานเพิ่นมาตั้งแต่ไทยแต่กรุงเทพนะครับเพิ่นเอาแซลมอนปลาแซลมอน มาสู่กินครับ ยายไผ่เสือบักกะแลงขาดเพิ่นก็เลยต้มยำครับ ต้มยำแซ่บๆสู่พี่สู่น้องกินครับต้มยำ ขีบปลาแซลมอนครับขีบพื้นท้องมันครับพี่น้องขีบพื้นท้องแบบ แบบนี้ครับขีบพื้นท้องแบบนี้คันเป็นปลาบ้านเฮาก็เป็นขีบพื้นท้องแนวนี้นะครับ ขีบพื้นท้องจังซี่เขาเขาก็ตัดนี่ออกครับตัดนี่ออกตัดกรึบออกสินะครับ เป็นสองกัดสอง อัน เพราะว่า ร้านอาหารเพิ่นเขาบ่เอานะครับเขาบ่นิยม กินแต่ว่าก็เซ็ตเฮาแล้วครับอีสานบ้านเฮากินในหมดคุแนวครับพี่น้อง กินได้หมดทุกแนวเบิ่งครับยายไผ่ เสียบักกะแลงขาดครัวเราครับ เราหยุมอยู่ทางพุ่นพี่น้องสิเบิ่งเราว่าเราเฮ็ดอีหยังสิพาไปเบิ่ง เราเอาดีแท้เด้ครับพี่น้องปลาตัวใหญ่เสร็จเราเบิด
ปลา
เบิ่งครับพี่น้องเราเล่นปลา
ปลาสิตากแดด
กัด
ตอนปลาโด ตอนปลาโดเด้อพี่น้องนี่
เราเล่น ตอนปลาดูครับพี่น้อง
ที่เฮ็ดตากแดดอัน
อันนี้มันยังล่ะนี่
อันนี้ปลากด
อันนี้ปลากดน้อยครับ
อันนี้สิเฮ็ดส้ม ปลาโดสิเฮ็ดส้ม
นี่ครับเนื้อปลาโดครับเนื้อปลาโดแบบงามๆเลยพี่น้องเอาขึ้นให้เพิ่นเบิ่งดู
สิเฮ็ด สิเฮ็ดส้ม
เนื้อแบบสวยๆงามๆเลยครับ
มักน้ำเข้ามาสิเฮ็ดส้มจ้า มันมีหยังเบิดแล้วถ้วยกับโอ้ยใหญ่เพิ่นเห็นหลายถ้วยซ้ำสกปรก
อืม
อันนี้สิ เอาไปมกอันนี้จะพี่ลูกพี่น้องลงหัวป่าพี่น้องลง
หัวปลา อืมมะกรูดเอาไว้พี่น้องมันยังใหม่จังบอกจ๋อใส่ผ้าเขาวผิดกินกับบ่หัวซ่า มื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวกินต้มปลาแซลมอนนำกันครับหาปลาเซ่ได้กินปลาแซลมอนโอ้ยดีหลายครับพี่น้อง
ปลาหัวปลาหัวเก็บ
คัก คักขนาด อันนี้ก็บ่แม่นหยังดอกครับ แนวเหลือห่อข้าวน้อยครับพี่น้อง นี่แนวเหลือห่อข้าวน้อยมาก
มาผลไม้เย็บ
ผลไม้เหลือห่อข้าวน้อยเมื่อคืนนี่ครับแม่เพิ่นไป
วัด
วัดเพิ่นไปย้ายห่อข้าวน้อย บ่ได้พาพี่น้องไปกลางคืนเด้อครับไปย้ายตั้งแต่ตีสามตีสองตีสามพุ่นล่ะครับ ย้ายห่อข้าวน้อยก็ ให้ผู้เพิ่นล่วงลับดับขันไปแล้วเนาะครับเนาะ บุญเฮาเคยเฮ็ดบุญห่อข้าวน้อยห่อข้าวสาก
เขาก็ได้เป็น
ข้าวประดับดินนะครับ อีสานบ้านเฮาเคยเฮ็ดแนวใดก็สืบทอดกันนะครับเนาะ
นี่บอกว่าลำเขาหอกจะเด็ด แม่มาทากินน้ำคอยก็บอก
สืบทอดกันผู้ผู้ล่วงลับดับขันไปก็ท่ากินห่อข้าวน้อยห่อข้าวสาก ท่ากินนะครับคือหมอลำเพิ่นพาลำพาร้องนะครับอีสานบ้านเฮาก็สืบทอดวัฒนธรรมปู่ย่าตายายเพิ่นพาเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดไปนำเพิ่นนะครับ พุ่นเรากำลังใส่อยู่ปกปกอยู่พี่น้อง
ปลา
ความม่วนของเราเราขันกับปลานะครับแต่ละมื้อเราบ่ได้เฮ็ดหยังดอกครับไล่ไผยายไผเสียบักกะแลงนั่น ปลาใหญ่ๆขึ้นสิครับเสร็จเราอีกนะครับถ้าเบิ่งเด้อนี่พี่น้องนี่ คือปลากดตัวนี้เสร็จเราอีกแล้วครับนี่ ใหญ่เติบอยู่ครับแปดขีดครับปลาตัวนี้ ปลาถึกรอบถึกจันเฮานี่แหละครับ ปลากดเหลืองใหญ่นะครับต้มยำต้มสมโอ้ยอยากเอาไปให้พี่น้องกินเด้เนาะ คันอยู่ไกลนี่ เอาไปปันพี่ปันน้องกินนะครับ ผมก็เอาส้มปลา ตองกายนะครับส้มปลาตองกาย ไปสู่พี่สู่น้องกินหลายเติบอยู่ดอกครับน้ำบ้านเฮาไปย้ายห่อเขาน้อยเขาสาก ปันพี่ปันน้องเฮ็ดบุญไปนำกันนะครับ อีสานบ้านเฮาอันใดพอซอยกันได้ก็ซอยกันไปนะครับ เสียงก็บ่ทันได้ดีดอกพี่น้องมุดน้ำดูหลายสมองเสื่อมคือเก่าบ่ทันได้แล้วได้ทั่วดอกบ่ไปก็บ่ได้ครับบ้านเฮาจักสิเฮ็ดหยังคันบ่ไป มีแต่หาอยากหากินปลาขาวน้อยพี่น้องทอดแบบกรอบๆครับปลาขาวแดดเดียวครับ
ผลงานสะดุ้ง ผลงานสะดุ้งมาแม่
สะดุ้งนี่แหละครับผลงานสะดุ้งไปหามาได้ตากแดดเดียวก็ทอดกรอบๆครับทอดกรอบๆกินแซ่บๆอันนี้ปิ้งเห็ดไข่ครับปิ้งเห็ดไข่
รู้แต่ไปหาซื้อ
<laughs> มาเด้อพี่น้อง
เก็บเห็ดไข่มา
มากินนำกันครับมากินนำกันครับบ่าวไก่ครับ
มันเห็นหรือบ่เห็ดไข่
คิดฮอดพี่คิดฮอดน้องสุผู้สุคนนะครับผู้ที่ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจบ่าวไก่นะครับคิดฮอดคิดถึงทุกคน
ตามแจ้ให้มันแน่
อยากพาพี่พาน้องมากินข้าวกินน้ำนำกันนะครับผูกแขนกันเป็นพี่เป็นน้องนะครับสุผู้สุคนผู้อยู่ทางไกลทางไกลขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อครับร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนถือหวยรวยเบอร์คันผู้ใดมักเล่นเนาะครับเนาะแต่ว่าบ่าวไก่นี่บ่คันได้ใกล้จักเที่ยเพราะน้ำเลขน้ำเบอร์ซื้อยามใดก็ว่ามันถิ่มลงน้ำนะครับบ่ถือนำบ้านเพิ่นดอกต้นดีบ่ดีก็บ่ถือนำเพิ่นเพิ่นซามาก็ว่ามันสุดยอดมาฮอดบ่าวไก่ก็ไปทางบ่แม่นแต่ว่าผมบ่ซื้อดอกครับมีแต่ยายไผเสียบักกะแลงแล้วหยอดไว้เทื่อละสิบบาทห้าบาทซื่อๆดอกครับบ้านห่างๆพอได้ต่อเติมเอกเล็กๆน้อยๆนะครับ <laughs> ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับร่ำๆรวยๆความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยสุผู้สุคนนะครับขอให้พี่น้องสุขภาพพลานามัยแข็งแรงบ่าวไก่บ่มีหยังครับเพิ่งเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับแนวใดมันเป็นตาเบิ่งบ่าวไก่ก็เฮ็ดสู่เบิ่ง <laughs> ให้พี่น้องเบิ่งไปนำกันนะครับสุดท้ายนี้บ่าวไก่ก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผู้ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่ครับเดี๋ยวมื้อหน้าบ่าวไก่สิพาพี่พาน้องไปเล่นน้ำน้ำเซน้ำสั้นน้ำปลาน้ำดงอีกครับไปผ่อนคลายน้ำป่าน้ำดงผู้ที่ทำการทำงานบางเทื่อก็อาจสิซีเรียสบางเทื่อก็อาจสิหมกมุ่นกับการทำงานเบิ่งป่าเบิ่งดงเบิ่งธรรมชาติอาจสิเพลิดเพลินตานะครับเนาะเพลิดเพลินตาอาจสิผ่อนคลายได้แน่เดี๋ยวบ่าวไก่สิพาลุยนะครับพาเลาะไปเรื่อยๆนะครับตามสโลแกนนะครับพาเลาะไปเรื่อย
น้ำมันเกิด
สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อครับบ่าวไก่ก็ขอจบคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์ตัวอันนี้ที่เอาไว้ทำมกที่มกถ้วยนี่ล่ะระเบียงบ่เอาไปแช่ไว้ดอกที่มก